สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา hiking กันนะคะ ที่ตรงนี้เป็นที่ที่น้ำตกสวยมากแล้วก็มี lake สวยมากนะคะ มันก็ไม่แห้งไปทั้งหมดนะคะ เห็นไหมดีใจมากที่มาเห็นน้ำตก เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะคะ น้ำตกยังสวยเหมือนเดิมค่ะ นู่นเห็นไกลๆตรงนู้นเห็นไหมน้ำตก น้ำตกยังมีอยู่เยอะแยะเลยค่ะทุกคน เนี่ยชุ่มชื้นมากเลยที่ตรงนี้ เห็ดน่าจะมีเยอะนะเนี่ยทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจกันนะคะ สวย Can we go in now?
Yeah.
Okay, let's go. เห็นไหมทุกคนน้ำยังเยอะแยะเลยค่ะ มันก็ไม่แห้งไปทั้งหมดนะคะ ที่ตรงนี้ ดีใจมากเลยที่กลับมาครั้งนี้ ไม่ได้มานานค่ะน้ำตกแห่งนี้แล้วก็ ยังชุ่มชื้นไปด้วยน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาเห็ดกันด้วยนะคะ ถ้าโชคดีก็จะได้เจอเห็ดบางชนิดค่ะ ตอนนั้นที่ขวัญมาจะเป็นหน้าหนาวนะคะ หิมะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ตรงนี้มีต้นไม้ใหญ่ ๆ หลายชนิดมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนั้นนะคะ มีทั้งต้น hemlock มีต้นโอ๊กมีต้นอะไรอีกอะต้นสน pine tree Okay, oh, we can go that way too, Bob. We can go that way too. You want to check it out?
Yeah.
Go ahead.
It's a little dangerous, so I think
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปฝั่งขวา ก่อนนะคะเพราะว่ามันจะเดินเลาะไป
you should be very careful.
ตรงข้างๆน้ำตกนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเลาะน้ำตก ข้างน้ำตกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โอ้โห ทุกคนตรงข้างนี้สวยมากบ๊อบ Is that beautiful? We never came this way.
I've been this way, but maybe you didn't.
Really?
But yeah, it's beautiful.
ขวัญไม่เคยเข้ามานะตั้งแต่มาที่เขานี้นะไม่เคยเข้ามาฝั่งนี้เนาะสวยนะโอ้ยดีใจดีใจเห็นน้ำตกยังมีน้ำเหลืออยู่เยอะแยะเลย แล้วตรงฝั่งนี้นะคะ มีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไป hike กันข้างบนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนชมวิวของน้ำตกนี่เห็นไหมมันจะสูงขึ้นไปข้างบนนั่นเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะ hike ขึ้นไปฝั่งนู้นแล้วก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนของน้ำตกนะคะ สวยมากน้ำตกสวยมาก โอ้ยดีใจมากเลยที่เห็นน้ำตก ว้าว It's beautiful here.
ทุกคนดูบริเวณข้างบนนี่สิขวัญว่ามันร่มรื่นมากเลยนะ แล้วก็มันจะมีต้นแฮมล็อกเยอะมากๆ ทั้งต้นแฮมล็อกแล้วก็ต้นสน เยอะน่ะ สวยนะป่านี้สวยมาก เนี่ยต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเลยอะฝั่งนี้ น่าหาเห็ดเนาะน่าเดินหาเห็ด เราจะเดิน รอบๆเลคแล้วก็จะเดินสำรวจพื้นที่เนาะ ดูว่ามีต้นไม้ชนิดไหนเยอะบ้าง แล้วก็จะเดินดูว่ามันจะมีเห็ดชนิดไหนที่เกิดขึ้นบริเวณนี้บ้างนะคะ ที่เดินขึ้นเขาแล้วทุกคน เริ่มเหนื่อยเห็นไหมข้างบนนี่ทุกคน เดี๋ยวให้ดูป่าข้างบนเนี่ย ตรงเนี้ยสวยมากเพราะว่าขวัญเคยมาไฮกิ้งที่ตรงนี้แล้วก็ ไม่ได้กลับมาอีกเลยปีนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้กลับมาเนาะยังนึกอยู่ว่าป่านี้มันน่าจะมีเห็ดผึ้งเยอะอะเพราะว่าต้นสนมันเยอะอะ เนี่ยเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ เยอะมากๆต้นสน อ้าวนี่ทุกคนดูข้างหน้านั่นสิ ใช่หมดเลยค่ะ เป็นป่าต้นสนหมดเลยนะคะ แล้วมันสวยมากๆอะตรงเนี้ย เนี่ยบริเวณข้างบนเนี่ย หญ้ามอสหญ้าอะไรมันก็ยังขึ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินเดินหา เห็ดดูแถวบริเวณนั้นนะ แล้วก็ข้างในนะทุกคน เนี่ยมันจะเป็นต้นไม้ใหญ่เยอะมาก บ๊อบ let's go บ๊อบ มันยังร่มรื่นแล้วก็ไม่แห้งมากๆเลยนะ แถวๆนี้ ไม่แห้งมากเหมือนป่าอื่นๆที่เราไปเดินกันมาเนาะ สวยสวยมากตรงนี้บ๊อบ What do you think? สวยเนาะ
So but my microphone's turned off.
ตอนนี้นะทุกคนนะ เรามาถึงตรงจุดข้างบนของน้ำตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูฝั่งด้านฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้เราจะอยู่ข้างบนของน้ำตกเนาะ อันนี้คือส่วนด้านบนนะคะ แล้วก็ตรงข้างล่างนู้นที่เราเห็นอยู่ไกลๆ นั่นก็คือที่เราเดินผ่านมาตอนเมื่อกี้นะคะ Bob, be careful, the camera gonna drop the camera. <laughs> สวยข้างบนนี้ก็สวยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด เขาให้เรายืนชมวิวนะคะ ชมวิวข้างบนน้ำตกนะคะ แล้วก็สามารถมายืนถ่ายรูปตรงนี้ได้เนาะ ในนี้ทุกคนจะเป็นต้น hemlock เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ต้นไม้ล้มตายทับถมกัน นานหลายปีเนาะ เยอะมากๆเนาะ แต่ มองไม่เห็นเห็ด แม้แต่ชนิดเดียวอะทุกคนเอ้ย แปลกมาก เดี๋ยวขวัญจะเดินเข้ามาดูตรงนี้หน่อย มันป่ามันชื้นๆนะ มันไม่แห้งไปทั้งหมดนะทุกคนนะ แม้แต่เห็ดหลินจือก็ไม่เห็นนะทุกคน แปลกไหมล่ะ เนี่ย อันนี้เห็นไหม ต้นไม้กิ่งไม้มันทับถมเรียงกันอยู่นี่สงสัย นานหลายปีมากอะ ดูแล้วมัน น่าจะมีเห็ดมันปูขึ้นเนาะ แต่มันไม่มีให้เราเห็นแม้แต่เงาเลยจ้ะทุกคนเอ้ย Walk back to the trail, right? อันนี้เราเดินเข้ามากลางป่ากันนะคะทุกคน เดินออกจาก ทางเดินไฮกิ้งกันเนาะ แล้วก็เข้ามาดูด้านใน และแล้วเราก็มาถึงตรงที่เลคนะคะทุกคน อันนี้เราเดินไฮกิ้งเลาะกันมาเรื่อยๆ แล้วก็ในที่สุดเราก็มาถึงตรงเลคเนี่ยนะคะ แล้วถ้าเราเดินต่อไปตรงนู้นนะคะ มันก็จะเดินอ้อมเลคเป็นวงกลม แล้วก็เดินกลับไปหาที่น้ำตก ตรงที่เราเดินเข้ามากันนะคะ นี่ค่ะเลคก็ยังมีน้ำอยู่นะคะ สวยมากตรงนี้ ก็จะมีบางคนเขาก็จะมาตกปลากันนะคะ เราจะเห็นคนเข้ามาตกปลากันไกลๆ อยู่ตรงข้างเลคตรงนู้นนะคะ ทุกคนตรงนู้น ข้างล่างนะคะ มีคนมานั่งตกปลากัน บรรยากาศดีมากทุกคนตรงนี้ ขวัญก็จะขอปิดคลิปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินรอบเลคแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ขวัญก็พามาเดินไฮกิ้ง เล็กๆน้อยๆ พามาชมวิวเนาะ มาดูน้ำตก แล้วก็มาสำรวจพื้นที่สำหรับมองหาเห็ด <laughs> แต่ก็ไม่เจอเห็ดทุกชนิดนะคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดูเสร็จแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมค่ะ ดูเสร็จแล้วก็กด Subscribe ให้ขวัญด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับวิดีโอขวัญนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า